ไส้ศึกอ่ะ ดิฉันไม่รู้มีหรือเปล่า แต่ดิฉันไม่เคยไว้ใจสักครั้งหนึ่งกับการเจรจาของรัฐบาลชุดนี้ภายใต้ปีกของตระกูลชิน เพราะพฤติกรรมหลายๆอย่างเหมือนเป็นการสับขาหลอก ให้ประชาชนหลงเชื่อว่ามันมันไม่ถูกกันจริงๆ แต่แต่ดูจากพฤติกรรมเช่นการไม่ประกาศยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม หรือการไม่ชัดเจนในการประกาศเขตดินแดนให้ชัดเจนโดยกระทรวงการต่างประเทศมีแต่ประท้วงรัฐมีแต่ประท้วงเขมรซึ่งเพิ่งจะทำเมื่อ สองสาม วันมานี้เอง และการเจรจาล่าสุดก็ไม่ได้คำนึงถึงชีวิตและความปลอดภัยของประชาชนและทหารที่อยู่ตามแนวชายแดน ไส้ศึกมีหรือเปล่าประชาชนมีสิทธิ์สงสัย คนขายชาติมีหรือเปล่าประชาชนกำลังกังวลอยู่ เพราะเป็นการสับขาหลอกเพื่อให้ต่างชาติ อย่างเช่นอเมริกาหรือคนในชาติยุโรปเข้ามาเป็นมือที่สามมาล้วงลูกเพื่อทำเอาผลประโยชน์จากชาติของประเทศไทยหรือเปล่า ก็ต้องถามคนไทยว่ามีใครไว้ใจไอ้อ้วนนายภูมิธรรมบ้างที่เป็นลูกน้องไอ้ทักษิณเป็นลูกน้องอีนายกที่ทำหน้าที่เป็นรักษาการนายก ดิฉันหนึ่งคนดิฉันไม่ไว้ใจ ตั้งแต่มีสงครามชายแดนกันมารัฐบาลปล่อยปละละเลยมาตลอด แล้วการเจรจากับอเมริกาที่ได้มา สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ไม่รู้จริงๆว่าสุดท้ายแล้วเราจะเจออะไรต้องแลกกับอะไรไปบ้างที่เป็นข้อมูลที่แบบชัดๆอ่ะเพราะตอนนี้มันเป็นอะไรที่ขมุกขมัวมาก แล้วคุณลองคิดดูดิสงครามชายแดนหนักขนาดนี้แล้วหนักที่สุดเท่าที่ดิฉันเกิดมาเกือบหกสิบปีเนี่ยนะคะ กลับไม่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซะงั้น มีแต่คนแก่ๆง่อยๆ ที่คอยบริหารคอยจัดการกับเด็กเมื่อวานซืนที่พ่อแต่งตั้งให้มาเป็นนายกแล้วถูกพักงานเด็กอนุบาลถูกพักงานเอาคนแก่ใกล้ลงใกล้เข้าลงมาสั่งการประเทศ แล้วเจรจาแต่ละครั้งด้วยความสุภาพบุรุษแต่จริงๆในความหมายของคนทั่วไปคือโง่เง่าและอ่อนแอ การเจรจาวันพรุ่งนี้อีกถ้ายังเป็นอะไรที่สุภาพบุรุษจุฑาเทพเกินเหตุดิฉันก็สามารถคิดได้ไหมว่าไส้ศึกแม่งมีจริงๆและก็มีคนขายชาติจริงๆแล้วก็มีคนเป็นหนอนบ่อนไส้จริงๆถ้ายังมีความรู้สึกแม่งเป็นสุภาพบุรุษจุฑาเทพแล้วปล่อยให้เขมรทำการโกหกทำการลุกล้ำทำการละเมิด ข้อตกลงทุกๆข้อที่โลกเขามีอ่ะกูไม่เชื่อมึง